ให้ความสำคัญของอาหารเป็นที่หนึ่งเลย อาหารเราก็ต้องนำไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีผลิตภัณฑ์จากสัตว์ แล้วก็ถ้าเราปลูกเองทำเองเนี่ยเราทำไร้สารพิษเลยตามสิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คืออาหารไร้สารพิษแต่ถ้าเลี่ยงไม่ออกแล้วก็ถ้าเราจำเป็นต้องซื้อจากข้างนอกเราก็จะมาลดพิษลงนะด้วยวิธีการต่างๆ
Doctor Jaiphet Klajon, Organic Farming and Natural Remedies for Health in Thailand, Part one of two. Watch on to find out more.
เพื่อสุขภาพที่ดีในประเทศไทย ตอนที่หนึ่งของสองตอน ผู้เชี่ยวชาญที่มุ่งมั่นในด้านแพทย์ทางเลือกและการทำเกษตรอินทรีย์ ชาวพุทธผู้อุทิศตน ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน เป็นประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย และท่านประสบความสำเร็จในการฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วยจำนวนมาก ที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ด้วยยาทั่วไป ท่านยังเขียนหนังสือมากมายเกี่ยวกับสุขภาพและการปรุงอาหารวีแกน ซึ่งมีจำหน่ายอย่างกว้างขวางในร้านหนังสือ สำหรับการรักษาสุขภาพที่ดี ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน แนะนำถึงอาหารวีแกนออร์แกนิก ท่านยังได้ส่งเสริมการทำฟาร์มไร้สารพิษ เป็นวิธีที่บริสุทธิ์มากขึ้นของการผลิตอาหาร เราซาบซึ้งอย่างยิ่งถึงดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน ในการแบ่งปันภูมิปัญญาของท่าน และเป็นเกียรติที่ได้พบท่าน
อาจารย์นา ชื่อว่าใจเพชรกล้าจนนะหรือเขาเรียกกันทั่วๆไปว่าหมอเขียว นะอาจารย์ก็ นะศึกษามาด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพแผนปัจจุบันนะ จบปริญญาตรี วิทยาศาสตร์สุขภาพสาธารณสุขศาสตร์ นะ ก็ บริหารสาธารณสุข นะ จบปริญญาโท ด้าน พัฒนาบูรณาการศาสตร์การแพทย์วิถีธรรม ทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องการแพทย์วิถีธรรมแล้วก็จบปริญญาเอก นะด้าน ยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคสาธารณสุขชุมชน ที่ไปที่มานะว่า เอ๊ะเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะ เดิมทีอาจารย์ก็เรียนด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพแผนปัจจุบันมาใช่ไหมอาจารย์รับราชการในกระทรวงสาธารณสุขมายี่สิบกว่ายี่สิบห้าปี
ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน แต่เดิมได้ปฏิบัติมาทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบัน ต่อมาท่านได้รับแรงบันดาลใจ นำเอาวิธีการบำบัดแบบแพทย์ทางเลือก ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพมากในการขจัดโรคภัยไข้เจ็บ
ในช่วง แรกของการทำงานเนี่ยอาจารย์ก็ ใช้ การดูแลสุขภาพแผนปัจจุบันแผนเดียว นะในการดูแลสุขภาพของประชาชนแต่ก็ปรากฏว่า นะเราก็ช่วยลดปัญหาได้ส่วนหนึ่ง นะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีปัญหาอีกจำนวนมากเลยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เราแก้ไม่ได้ นะ อาจารย์ก็เลยไปศึกษาการแพทย์แผนไทยนะเมื่อเอามาบริการด้วยพุทธธรรมะและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเรียกชื่อว่าการแพทย์วิถีพุทธหรือการแพทย์วิถีธรรม นะ ก็ได้ ได้พบปาฏิหาริย์นะได้พบความประหลาดว่าเออวิธีการเหล่านี้เนี่ยทำให้โรคทุกโรคเนี่ยลดลงได้ หายได้
อืม
นะ ไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ นะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะ
ค่ะ
นะก็ลดลงได้ เอ่อผู้ที่มาใช้วิธีการนี้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็พัฒนาการแพทย์วิถีธรรมมาเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับลำดับเนี่ยนะก็พัฒนามากว่า ยี่สิบสอง ปี นะเราได้ ช่วยเหลือคนจังเก็บข้อมูลไว้ได้ หกหมื่น กว่าคน นะสิ่งที่เราพบคือ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ
ค่ะ
นะแล้วก็ทาง สำนักการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขก็ขึ้นทะเบียนอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแพทย์ทางเลือกวิถีธรรมเพื่อการพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง นะแล้วก็ทาง กรมแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกก็อนุมัตินะหลักสูตร นะอย่างเป็นทางการใช้ชื่อว่าหลักสูตรการ แพทย์ทางเลือกวิถีธรรมเพื่อการพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ก็เป็นหลักสูตรในกระทรวงสาธารณสุขนะในส่วนของอาจารย์เองนั้นก็เป็นประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย
เราจะพักสักครู่สำหรับข่าวสารที่สร้างสรรค์และกลับมาใหม่ โปรดติดตามรับชมที่ โทรทัศน์ Supreme Master
Welcome back to Doctor Jaiphet Klajon, Organic Farming and Natural Remedies for Health in Thailand, Part one of two, on Supreme Master Television. Our host, Miz Tan Jaiphet, will now bring us further excerpts from our interview with Doctor Jaiphet Klajon.
ยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการของเรา มาสำรวจความสำเร็จอย่างสูง วิธีการใช้แพทย์ทางเลือกเพื่อสุขภาพ นำมาใช้โดย ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนให้บริการที่สอดคล้องกับอุดมคติ เศรษฐกิจพอเพียง ดอกเตอร์ใจเพชรได้อธิบายความหมายตามแนวคิดนี้
ก็พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าไงท่านเป็นต้นตอของ เศรษฐกิจพอเพียง การดำรงชีวิตแบบประหยัดเรียบง่ายพึ่งตนมีความซื่อสัตย์มีความแบ่งมีการแบ่งปัน นะนั่นเป็นลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ
ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน และทีมงานที่ทุ่มเทของเขามีส่วนร่วมในหลายๆกิจกรรม รวมถึงการรักษาความเจ็บป่วย เกษตรอินทรีย์และอีกมากมาย ความคิดริเริ่มที่เมตตากรุณาอื่นๆ อธิบายในตอนนี้
เอาเป็นว่าจุดเด่นๆของเราอยู่ตอนนี้ที่เราทำกันก็คือค่ายสุขภาพพระไตรปิฎกนะกสิกรรมไร้สารพิษอันนี้เป็นค่ายเด่นๆที่เราทำกันเป็นประจำเป็นประจำเลยซึ่งเราก็
ทีมงานของดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนคิดถึงผู้อื่น โดยเตรียมอาหารที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแขกของพวกเขา ท่านเน้นว่าการหันมาทานอาหารวีแกนแบบออร์แกนิก เป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุด ของวิธีฟื้นฟูสุขภาพที่ดี
ให้ความสำคัญของอาหารเป็นที่หนึ่งเลย อาหารเราก็ต้องมาไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีผลิตภัณฑ์จากสัตว์ แล้วก็ถ้าเราปลูกเองทำเองเนี่ยเราทำไร้สารพิษเลยสิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คืออาหารไร้สารพิษแต่ถ้าเลี่ยงไม่ออกแล้วก็ถ้าเราจำเป็นต้องซื้อจากข้างนอกเราก็จะมาลดพิษลงนะด้วยวิธีการต่างๆ
หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นเกี่ยวกับดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน และทีมงานของท่านคือ สิ่งที่พวกเขามอบให้ บริการทั้งหมดนั้นเป็นการให้ฟรี
ซึ่งเราก็เปิดค่ายฟรีนะอบรมฟรีเอ่อเราทำค่ายศูนย์บาทรักษาทุกโรคนะ
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
นะ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าความรู้สาธารณูปโภคต่างๆนะค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักเราทำศูนย์บาทรักษาทุกโรคนะยกเว้นท่านใดต้องการอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างที่จะต้องไปปฏิบัติเองนะที่ต้องการไปดูแลตัวเองอันนั้นก็ซื้ออุปกรณ์ไปนะหรือซื้อสื่อต่างๆไปก็มีรายได้บ้างเล็กๆน้อยๆมีส่วนต่างเราก็เอามาทำงานต่อไป นะแต่เราก็ขายในราคาที่ถูก
อาสาสมัครทุกคนที่ทำงานกับดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน แสดงให้เห็นถึงบริการที่ไม่มีเงื่อนไขเพื่อชุมชน ท่านอธิบายว่าทำไมถึงทำสิ่งนี้ เป็นส่วนที่สำคัญของงานของพวกเขา
จะเรียกว่าศูนย์บาทหรือเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคือจิตอาสาของเราทุกคน นะเต็มใจมาเสียสละทำงานฟรีนะไม่รับค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยด้วยใจที่บริสุทธิ์ นอกจากมาเสียสละศูนย์บาทเติมค่ารถมาเองเติมน้ำมันมาเอง เสียเวลามาเองทุกอย่างเสียอะไรมาเองหมดเพื่อมาเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นอันเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและมนุษยชาตินั่นแหละ
ท่านผู้ชมที่ใจดี ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนรับชมในรายการของวันนี้ ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน การทำเกษตรอินทรีย์และธรรมชาติบำบัด เพื่อสุขภาพในประเทศไทย ตอนที่หนึ่งของสองตอน โปรดเข้าร่วมกับเราอีกครั้ง ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสิบเก้า สำหรับตอนที่สอง เพื่อพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำฟาร์มเกษตรอินทรีย์ ที่ท่านได้แบ่งปันกับเรา